ทางโรงแรม แอล วี เนี่ยเขา จะมีอาหารเช้าเนาะสมมติทุกคน บอกเอ่อตั้งแต่ราคามาตรฐานจนถึงราคาสูงก็มีอาหารเช้าคือกันแม่นบ่
สอง
โอเคเดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะทุกคน
ห้องราคาสามแสนเก้ารวมอาหารเช้าสองที่
สามแสนเก้ารวมอาหารเช้าเนาะ
ค่ะ
คนหนึ่งได้อย่างหนึ่งโอเค
อันนี้เลือกไปแล้วหนึ่งอย่าง
อันนี้น้อยก็ได้ด้วยเฮ้ยนี่ฮะทุกคน เพื่อนๆที่มาปากเซนะ ลอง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 มาถามก่อนก่อนที่เขาพักลองมาถาม แอล วี Hotel ดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงไอ้ขอ ข้าวต้มปลาเจ้าแซ่บอยู่เนาะอ๋อโอเคแซ่บ
อร่อย
นี่นะฮะตัวนี้ ถ้าถ้าถ้าซื้อทางทางทางเมืองปากเซ่เนี่ยมันมันขายจานละจะกี่
ที่โรงแรมเท่าไหร่ถ้าสั่งเพิ่ม
ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดข้างนอกตลาดจังซี่อ่ะอืม สามสิบสามสิบพัน โอ้เอาเรื่องอยู่นะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะ อ่ามามามาแอลวี
สามหมื่น
นี่ได้ฟรีเลยจ่ายค่าโรงแรมได้ฟรีเลย
สามหมื่นกีบ
ไปนะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูหน้าตานะครับเดี๋ยวมาดูหน้าตาว่าข้าวต้มปลา ปลาจะน่ากินแค่ไหนส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาน้ำโขงนะผมเดานะผมเดานะฮะทุกคน นี่นะครับทุกคน นี่ จะเป็นข้าวต้มเขานะ เออ นี่นะทุกคนเป็นข้าวต้มปลานะเดี๋ยวผมให้ดู หน้าตาน่ากินไหม น่ากินนะ
อุ๊ย
อันนี้เป็นพุงนะฮะเป็นมันมัน นี่
อันนี้ปลายังชิ้นใหญ่นะเมื่อกี้ไม่เคยมีปลา
เออนะฮะอันนี้ก็เครื่อง พวกผักชงผักชี นะครับ
ผักชีฝรั่งแล้วก็
อันนี้ก็เป็นหอมเจียว
เออที่นี่เขาไม่ใส่กระเทียมนะ
อันนี้ ตอนนี้ก็ไม่ใส่เทียมเจียวแล้วก็ใส่หอมเจียวเออนะเกือบทุกอย่างเลย
เออ อร่อยดีนะ อร่อยนะอันนี้ปลายังชิ้นใหญ่เมื่อกี้ไม่ค่อยมีเลย
อันนี้เราเดี๋ยวลองผมผมลอง
แต่เขาใส่พริกมาด้วยนะนั่นน่ะ
ชิมดูนะ เอาปลาก่อน เหมือนจะเป็นพุงปลาด้วยนะ <laughs> เนื้อไม่มีเลย แต่เขาจานใหญ่อยู่ รสชาติดีนะรสชาติใช้ได้อร่อยเลย หอมที่ หอมเจียวนะ หอมเจียว
อืม
ผักชีเขาใส่
น้องน้องจ๋า ถ้าถ้าพี่ขอน้ำเพิ่มได้ไหมในห้อง หรือว่าต้องซื้อเพิ่ม น้ำใช่มันไม่พอ
เนี่ยที่ปากเซเขาก็ดูสุรยุทธ์นะฮะทุกคน <laughs> เปิดสรยุทธ์กันนะเออนะทุกคนเออ เครื่องปรุงที่นี่เขาจะไม่มี อ่า น้ำพริกน้ำส้มนะฮะทุกคน ก็จะมีเป็น
น้ำส้มสายชู
ซอสพริก ซึ่งบ้านเราก็ไม่เข้าอยู่แล้วนะถ้าเกิดบ้านเราอะ อยู่ที่บ้านเราไม่มี
แล้วอันนี้คืออะไรไม่ใช่เหรอเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่เป็นพริก
พริกป่น
เป็นพริก ไม่มีน้ำส้ม พริกพริกน้ำส้มสายชูที่เหมือนเรากินกับราดหน้า กินกับพวกผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยไม่มีนะฮะ อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไปด้วยนะ
ใช้ซอสพริกไปเลย
ใช้ซอสพริกไปเลย อร่อยดีอร่อยดีอร่อยดีฮะ
มันเป็นโจ๊กมากกว่าฮอตดิชอ่ะ เนอะ ฮอตดิชฮอตโจ๊กโจ๊กปลา
คือผมเวลากินอะไรพวกนี้ผมต้องเหยาะน้ำส้มนิดนึง อันนี้มันไม่มีกันเลย ทุกคนก็ ข้าวต้มปลาอร่อยดีนะอยู่ที่โรงแรม แอล วี นะ เราจะคือเราจ่ายค่าโรงแรมตอนเช้าแล้วประมาณ สามแสนห้าถึงสามแสนเก้านะอาจจะแล้วแต่ห้องนะก็จะมีโปรโมชั่น เป็นข้าวต้มนะเป็นอาหารเช้าให้ให้เราเลือกประมาณเก้าเมนูนะแล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะครับ ก็อร่อยดีรสชาติดีเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ